5. เทคนิคการทำใจแล้วไปต่อ ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามความเจ็บปวดหรือความผิดหวัง และเริ่มต้นใหม่ได้อย่างเข้มแข็ง 1. ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อย่าพยายามกดหรือปฏิเสธความเจ็บปวด ให้เวลาและพื้นที่กับตัวเองในการเสียใจร้องไห้ หรือระบายความรู้สึก การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา 2. ตัดสิ่งกระตุ้นความทรงจำ ลดหรือลบสิ่งที่ทำให้คิดถึงอดีต เช่น รูปภาพ ข้อความ หรือการติดตามในโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ใจมีพื้นที่ว่างพอจะเริ่มต้นใหม่ 3. หาเป้าหมายใหม่ เปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องที่ทำให้ทุกข์ไปสู่สิ่งที่คุณอยากทำหรือพัฒนาตัวเอง เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ ออกกำลังกาย หรือทำโปรเจกต์ส่วนตัว 4. พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ อย่าเก็บไว้คนเดียว การได้ระบายหรือรับฟังคำแนะนำจากเพื่อนหรือครอบครัว จะช่วยให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ และรู้สึกไม่โดดเดี่ยว 5. ให้อภัยและปล่อยวาง การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการปล่อยภาระในใจ ไม่ว่าคุณจะให้อภัยตัวเองหรือผู้อื่น นั่นคือการคืนอิสรภาพให้กับตัวคุณเอง